นี่ล่ะค่ะส่วนผสมของเราเนาะค่ะเนาะก็สิมีไข่ไก่ อ่าแล้วก็เกลือ เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเนาะค่ะ แล้วก็มีกระปุก ขวดโหลไว้ถ้าใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดไข่เค็มแห้งเนาะค่ะเนาะ ไข่ไก่สำหรับคนที่บ่กินไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะไข่ไก่เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเป็นไข่แห้งเนาะค่ะเนาะเราบ่ต้มบ่ต้องต้มน้ำเกลือยากเนาะค่ะเนาะส่วนผสมของเราก็มีน้ำส้มสายชูล่ะค่ะบ่ต้องได้ใส่หลายเนาะค่ะเนาะใส่นิดเดียวใส่แค่เราสิมากลิ้งใส่เปลือกใส่ไข่เนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่หลายอ่ากลิ้งใส่ไข่แล้วก็เราก็มาอ่า มาชุบหลังจากที่กลิ้งน้ำส้มแล้วเนาะค่ะเราก็มากลิ้งอ่าเกลืออีกเทื่อนึงอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ อ่าที่เรากลิ้งน้ำส้มนี่ก็เพื่อที่สิให้มันมีปฏิกิริยากับไข่เปลือกไข่เนาะค่ะมันสิได้ อ่า เค็มไวเนาะค่ะเนาะ อ่ามาเฮ็ดไปนำกันค่ะเฮ็ดง่ายค่ะ เราก็กลิ้ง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 ไข่ มากลิ้งใส่เกลือเนาะค่ะ เอามาโอบเกลือนะคะว่าง่ายๆเอามาโอบเกลือ โอบโอบ เราก็มาวางไว้ ใส่ถาดไว้เนาะค่ะเนาะ กลิ้งเฮ็ดมื้อนี้สิเฮ็ดแค่โหลหนึ่งค่ะไข่โหลหนึ่งสิบสองใบเนาะค่ะเนาะ ไข่สิบสองใบ หลังจากที่เราเอามา ว่าง่ายๆก็คือชุบชุบน้ำส้มสายชูนะคะ บ่ได้ใส่หลายจักเม็ดค่ะเราก็กลิ้งกลิ้งน้ำส้มสายชูแล้วเราก็มากลิ้งเกลืออีกเทื่อนึงเด็กน้อยก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะอ่าเฮ็ดง่ายๆสำหรับคนที่บ่กินไข่เป็ดค่ะเนี่ย เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องแค่ สองอาทิตย์ก็กินได้แล้วค่ะ ถ้าผู้ใดสิเอาไปทอดเฮ็ดไข่ดาวก็แค่สิบมื้อก็ทอดได้แล้วเด้อค่ะเด้อ มันสิออกมาไข่แดงมันสิออกมางามงามสีสดค่ะ กลิ้งน้ำส้ม เพื่อที่สิเฮ็ดให้ อ่าเปลือกไข่มันบางแล้วเราไปชุบกับ เกลือ มันสิได้เป็นไข่เค็มไวๆเนาะค่ะเราบ่ต้องไปต้ม น้ำเกลือยากค่ะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะนี่ แค่ สองอาทิตย์ก็กินได้แล้วค่ะนี่ เฮ็ดง่ายๆแล้วก็สิบนาทีพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดยาก มีแค่เกลือกับน้ำส้มสายชู ก็ได้แล้วค่ะเด็กน้อยก็เฮ็ดได้ นี่ เราก็มากินจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ที่สำคัญเราอย่าเอาไข่เบิ่งไข่ให้ดีเนาะค่ะเนาะก่อนเราสิมาเฮ็ดเราก็ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เบิ่งไข่ว่ามันแตกมันร้าวบ่ถ้ามันร้าวมันสิเน่าเด้ค่ะนี่ บ่ได้ เฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง แต่กี้มันคือเฮ็ดยากแต่อันนี้ก็เห็นอยู่ในอ่า YouTube คือกันล่ะค่ะ เห็นในนำเพื่อนๆ YouTube ก็มาแบ่งปันให้ มาแบ่งปัน <laughs> เว้าผิด มาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันง่ายดีค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดสิบสองโหลหนึ่งโหลหนึ่งพอดี หนึ่งโหล เห็นมันง่ายดีก็เลยเอามาแบ่งปันเบิ่งสำหรับคนบ่กินไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราสิไปเฮ็ดไข่ดาวเราก็เฮ็ดไข่ดาวเราก็แค่สิบมื้อเราก็ไปทอดได้แล้วค่ะ แซ่บ ไข่สิออกมาแดง อันนี้คือทดลองแล้วเด้ค่ะนี่ ทดลองแล้วค่อยมา อ่า แบ่งปันให้เพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ทันได้ไปไสทางใดอยู่ ก็เลยคิดพ้อไข่เค็มก็เลยเอามาเฮ็ด ง่ายๆค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เกลือได้ใส่นิดเดียว น้ำส้มก็ได้ใส่นิดเดียวค่ะ ยังเหลืออีกอยู่นี่เกลือ อันนี้เราก็เอามาใส่ขวดโหลเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ขวดโหล ขวดโหลนี่ก็เป็นขวดโหล <laughs> ที่ซื้อขนมปังมาบ่เป็นหยังดอกค่ะ เราก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็มาใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ขวดโหล ล้างขวดโหลให้สะอาด แล้วก็มาใส่ สิบสอง สิบสองใบพอดีค่ะ สิบสอง สิบสองโหล เออ หนึ่งโหล หนึ่งโหล อาจสิเฮ็ดคลิปบ่ทันได้เก่งเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ ค่อยๆวางเด้อค่ะเด้อ นี่มันสิแตก ง่ายบ่ค่ะพี่น้อง ง่ายง่าย เฮ็ดง่ายค่ะ ทำง่ายๆนะคะ โอ้ย พอบ่เนาะ อืม พอบ่ขวดโหล อืม พอพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไข่เค็มของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่พอสิบนาทีค่ะพี่น้อง อ่า บ่พอสิบนาทีก็แล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณสองอาทิตย์ก็เอามากินได้แล้วค่ะ คันผู้ใดสิทอดเป็นไข่เค็มก็แค่สิบมื้อเนาะค่ะเนาะ เอามาเป็นทอดเป็นไข่ดาวเนาะค่ะ ไข่ดาวแซ่บค่ะ ไข่แดงสีแดงดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสำหรับคนบ่กินไข่เป็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนไม่กินไข่เป็ด ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็กๆก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ